แมปนี้โดดตรงไหนดีวะ โดดลงเลยดีไหม เห็นคนโดดลงไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออ ผมว่า ผม รอตรงแถวๆกลางๆแมปแล้วกัน แล้วค่อยโดดลง โดดเลยดีกว่าเนาะ ตรงนี้แหละถึงเขตอะไรเนี่ย เขตทหาร เออ ตรงเขตทหารเนี่ยผมว่าน่าจะมีของเยอะอย่างแน่นอนเลยอะดูทรงแล้ว ผมลงแถวๆนี้แหละ แต่เราไม่ลงตรงเขตทหารนะ <laughs> เราลงตรงค่ายทหาร แต่ลงรอบๆของ เขตทหารนี่แหละ ดูซิว่าอันนี้มันจะมีอะไรให้เราฟาร์มมั่งไหมนะ ดูหน่อยสิครับ มาครับจังหวะนี้ ลงมาถึงเลย อย่างแรกเลยที่เราจำเป็นที่จะต้องหาครับ ปืนนั่นเอง สิ่งไหนขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือปืนนะครับผม มันเป็นเกมยิงกันนะเนาะถ้าไม่ใช้ปืนจะใช้อะไรใช้หมัดเหรอ ใช้หมัดมันก็ไม่ได้ป่ะ เผื่อเวลาเราเจอคนที่มันมีปืน เราก็แพ้อย่างง่ายดายเลยนี่ ใช่ไหมล่ะ อ่าครับ จังหวะนี้เราก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆแล้วกัน ถึงเราจะมีปืนที่จะแบบพอสู้กับคนอื่นแล้ว แต่ผมว่า ปืนเหล่านี้มันยังไม่ค่อยที่จะแบบพาเราชนะสักเท่าไหร่นะครับผม โอ้ยจะเอาทอมสันไม่ได้จะเอาปืนบิซอน ผมว่าทอมสันเนี่ยแหละ มันยิงได้ทั้งระยะไกลระยะใกล้นะครับ ในระยะกลางๆก็ยิงได้ แต่ถ้าเป็นบิซอนไม่รู้อะว่าในระยะไกลจะยิงได้หรือเปล่านะ ผมถือปืนรอเลยแล้วกัน นี่ไงเจอคนพอดีเลยครับผมจังหวะนี้ ดี อู้ดีนะ เราถือปืนรออะ ถ้าเราไม่ถือปืนรอนะ เรามีสิทธิ์ที่จะตายแล้วเนี่ย อุ๊ย ผมจะตาย ผมจะตาย โอ้โห ผมเกือบตายแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ผมเกือบล่วงไปแล้วนะครับผม <laughs> ปืนทอมสันมันช่วยนี่ว่า ในระยะไกลมันก็ช่วยให้เราสามารถเก็บชัยชนะได้เลยนี่ว่า ดี กล่องศพนี้เรามียาใหญ่ให้เราเก็บด้วย โอเคเลย เราก็เก็บยาใหญ่ก่อนละกันนะครับผม เก็บยาใหญ่แล้วก็ใช้แม็กเจ็ดเลยกัน ผมไม่ใช้ทอมสันแล้ว ผมทิ้งทอมสันเลยละกัน แล้วมันกลับมาใช้แม็กเจ็ดนะครับผม ไป เราวิ่งไปต่อ ดูซิว่า แถวๆนี้มีคนอีกหรือไม่นะ จะมีใครอยู่หรือเปล่า ไม่น่าจะมีแล้วมั้งแถวเนี้ย ถ้ามีคนอีกก็ดีอะดิ เราจะได้ยิงคนต่อเรื่อยๆนะครับผม จังหวะนี้ นี่ ไอวอลนี่ว่า เก็บไอวอลเสร็จสับเรียบร้อย แล้วเราก็ หาเก็บกระเป๋าเก็บอะไรก่อนนะครับผม เฮ้ย ตรงนี้มีปืน เอ็ม ยี่สิบสี่ และ เอ็ม พี สี่สิบ สิ ไม่ใช่ เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ็ม ยี่สิบสี่ มันเป็นปืนระยะไกลไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ น่าจะใช่นะครับผม เท่าที่จำได้ เอ็ม ยี่สิบสี่ คือปืนระยะไกล อะไรวะ สีเหลืองๆ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ใช้ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นี่แหละ แล้วผมก็เก็บกระสุนเลยละกัน ตอนนี้เราก็ฟาร์มของฟาร์มอะไรไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เพราะว่าเรายังไม่เจอใครนั่นเอง อุ้ย มีกระเป๋าสามด้วย โอ้ คือแบบ ดวงดีจัดเลยว่ะตาเนี้ย มาถึงก็เจอกระเป๋าสามเลยอะ หมวกสามก็มาครับจังหวะนี้ ดูซิว่ามันจะมีอะไรอีกหรือเปล่า แล้วก็ยา ซึ่งผมต้องการที่จะเก็บแบบว่า กระสุนให้เต็มสองร้อยแล้วก็ยาแบบ สักสิบกล่องก็น่าจะพอ สำหรับเราแล้วนะครับผม สิบกล่องนะ เฮ้ย เจอกุญแจแล้วก็กระสุนลูกซอง แล้วเราก็ หาฟาร์มแถวๆนี้ให้ทั่วๆก่อนละกันเนาะ ดูซิว่าฟาร์มแถวๆนี้ทั่วแล้วแล้ว แล้วเราต้องไปฟาร์มตรงไหนต่อผมว่าผมจะลอง วิ่งไปแถวๆ เขตทหารดูนะครับ อันนี้มันค่ายทหารนะไม่ใช่เขตทหาร หรือไม่ก็ไม่เข้าเขตทหารเลยนะ แต่ผมว่าในเขตทหารน่ะ ผู้คนน่าจะเยอะอย่างแน่นอน ใช่ไหม ผมเคยลงไปในเขตทหารแล้ว ผู้คนเยอะมากเลยอะครับผม บาย อันนี้คือละอุ้ยนึกว่ากล่องยา ถ้ากล่องยาผมจะเก็บเลยนะเนี่ย แต่มันไม่ใช่กล่องยา เราเข้าในเขตทหารดีไหมวะ <laughs> ตอนนี้เราไม่ค่อยมั่นใจฝีมือตัวเองสักเท่าไหร่วะ ว่าจะเข้าไปในเขตทหารดีหรือเปล่า ผมเจอปืนที่มันมีขีดเยอะแยะเลยเนี่ย แถวเนี้ย ของเขตทหารระหว่างเขตทหารกับค่ายทหารเนี่ย คือแบบเจอแต่ของดีๆว่ะ โห สุดยอดเลย ผมเข้าแล้วนะ ผมจะเข้าตรงเขตทหารแล้วนะ เข้าดีไหม ดูดูเหมือนว่าไอ้โกดังที่เก็บปืนอะไรเนี่ย มันมีไอ้นี่แล้วนะครับผม มีคนเปิดไปแล้วอะดิ แล้วเอาไม่อยากจะเข้าไปนะครับผม ถ้าเข้าไปปุ๊บ ดูทรงแล้ว <laughs> น่าจะมีคนมาอย่างแน่นอนเลยอะ กลัวตายนะครับผม จังหวะนี้ เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะ วิ่งไปก่อนเลยกัน วิ่งเข้าวงดีกว่า ตอนนี้ดูเหมือนว่า หมอกก็จะเริ่ม ใกล้ที่จะหมดเวลาแล้วให้หมอกบีบขึ้นมาแล้วนะครับผม จังหวะนี้ เราวิ่งเข้าวงก่อน เอาให้ตัวเรารอดก่อนนะครับผม ไป กระสุนผมไม่เก็บเลยดีกว่า ผมหาเก็บที่แบบเป็นของจุกจิก อย่างพวกเช่นยาพวกแบบว่าที่เป็นแบบ ที่อัปเกรดชิปอัปเกรดนะครับผม เราไม่เอาละ ไม่ใช้ปืนพาราฟอร์นี่แหละ ซึ่งผมว่าปืนพาราฟอร์เนี่ยจะน่าจะเป็นปืนที่ดีสำหรับผมนะครับผม จังหวะนี้ ไป ลุยเลยละกันอยู่ไหนกันเอ่ย ไม่เห็นมีคนเลยว่า คนไปอยู่ไหนหมดครับเนี่ย เออ เราดูซิว่าในกล่อง ในตู้ไอ้เนี่ยตู้ซื้อของเนี่ย มันมีอะไรให้เราซื้อมั่งนะ มันจะมีลูกซองสองนัดไหมวะ นานทีผมจะเห็นลูกซองสองนัดอยู่ในตู้ซื้อของนะครับผม ไม่เคยเห็นแบบว่า มันจะมาตลอดเวลาเลยอะถ้ามาตลอดเวลาแบบนี้ก็ดีอะดิ ในตู้ซื้อของนะ ผมจะใช้เลยอะ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ดอะ ตอนนี้มีคนไหมวะ เอ้ยดูเหมือนว่า ไอ้ตรงเนี้ย AirDrop Level ที่ผมชอบเรียกเป็น AirDrop Level ดูเหมือนว่าจะมีคนเก็บ นะครับผม มีคนเก็บแบบนี้ก็สวยสิครับ แต่อย่ามีคนมาหลอยหลังผมนะ มีคนมาหลอยยิงผมแบบนี้ก็ไม่เอาเด้อผมกลัวเหลือเกิน ผมไม่กล้ายืนนิ่งเลยวะ ที่ผมยืนนิ่งเพราะว่าผมจะรอดูจังหวะเวลาที่เขายืนนิ่งนะครับผม ผมจะลักหลอยเขา ไม่ใช่ให้คนอื่นมาหลอยผมนะ ถ้าเขา โดนผมหลอยแค่นั้นแหละ ดูเหมือนว่าจะมีคนปะทะกันนั่นเองปะทะจังหวะนี้ผมหลอยแน่นอน ผมบอกนี่แค่นี้แหละว่าผมหลอย <laughs> โดนผมหลอยไปซะ เป็นไงล่ะไม่ได้คิวเลยใช่ไหมล่ะพ่อหนุ่ม โดนผมหลอยแบบนี้ก็เสร็จสิครับ มาดิอยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกันหมดจ๊ะ ให้ ให้ผมหลอยอีกสักตัวได้ไหม ผมอยากหลอยอะขออีกสักตัวหนึ่งอะ อยู่ไหนกันเอ่ย ไม่เห็นมีใครเลยอะแถวนี้มีใครมั่งอะ ไม่มีใครอีกแล้วเหรอ แล้วตัวที่อยู่หลังไอวอลดูเหมือนว่าเขาจะวิ่งมาตรงไอวอลธรรมดาแล้วนะครับผม วิ่งมาตรงไอวอลธรรมดาเหรอ ถ้ายืนนิ่งๆบอกเลยว่าโดนผมยิงอย่างแน่นอน ผมไม่ให้พลาดหรอกผมพูดแค่นี้แหละว่ายังไงผมก็ไม่ให้พลาด ผมพยายามอย่างเต็มที่นะครับผมที่จะแบบว่าให้ได้ อีกสักคิวหนึ่ง สามคิวเนี่ยคะแนนแรงน่าจะขึ้นสูงอย่างแน่นอนเลยนะครับผม อ่าอยู่ไหนกันเอ่ย อยู่บนในนี่เหรอ บนโขดหินนี้เหรอ มาอยู่บนโขดหินนี้เหรอโผล่หัวมาให้ผมยิงซะโดยดี อุ้ยยิงไม่โดน อุ้ยเจ็บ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 อุ้ย ทำไมเขายิงเราโดนวะทำไมผมยิงเขาไม่โดน ผมละงงจริงๆ ผมต้องหนีวะ หนีไปตรงนี้ได้ปะหนีไปตรงนี้ก็ไม่ได้อะมันเข้าหมอกอะทำไงดีวะ มันเข้าหมอกอะ กระโดดได้ปะกระโดดก็ไม่น่าจะข้ามนะครับผม เราต้องกลับไปที่เดิม โอ้ยคนคนคนโอ้ ผมลืมถือปืนจบกันเลย มา อีกสตาร์แล้วกัน ตามเมื่อกี้ผมลืมถือปืนนะอุ้ยพ่อหนุ่มฟักทองเอ้ย ยิงฆ่าตายเฉยเลย แล้วติดลมวะ ขออีกสักตาแล้วกันนะตานี้รอบสุดท้ายของเราเราโดนเลย อุ้ยแล้วมีคนขี่มังกรด้วย ผมโดดลงแถวๆวงฟ้าเนี่ยแหละ แถววงฟ้าน่าจะมีของดีๆให้เราฟาร์มอยู่นะ มีหรือเปล่าครับถามหน่อยสิหรือว่าไม่มีของดีๆให้ฟาร์มบ้างเลยอะแต่ผมจะไม่ลงใกล้วงฟ้าเกินไปนะครับผมลงใกล้วงฟ้าเกินไปดูทรงแล้วน่าจะแบบว่า โดนยิงตายเสียก่อนนะครับที่เราจะเก็บปืนได้ แต่ถ้าเรา ไม่แบบว่าไม่ลงใกล้วงฟ้าเลยเรามีสิทธิ์โอกาสที่จะแบบว่า ไม่โดนตายตั้งแต่ต้นเกมสูงอยู่นะ ถ้าคนแบบว่ามีฝีมือจริงๆหรือว่าไม่เจอคนเลยอะ ยังไงก็ไม่ตายตั้งแต่ต้นเกมอย่างแน่นอนเลยผมมั่นใจเลยนะครับผมจังหวะนี้ ไปครับลุยเลยละกัน เก็บกระสุนลูกซองรอเลยละกันนะครับผมเอ้ยเหรียญเหรียญห้าร้อย <laughs> เราไม่รีบเก็บเหรียญนะครับผมเพราะจังหวะนี้เรายังไม่เจอผู้คนนะครับผม เรารอเลยละกัน รอฟาร์มของเดี๋ยวแถวนี้ให้หมดก่อนแล้วกันแล้วค่อยเจอคนนะ ไม่ใช่คนมาตอนนี้ก็ไม่น่าจะไหวนะครับเพราะเรามีแค่ฟาร์มาร์เรายังไม่มีปืนในระยะใกล้นี่ไง พูดถึงปุ๊บเราเจอทอมสันเลยอะทอมสันคือแบบ drop หลายที่เกินเนี่ยแต่เมื่อกี้ก็ส่วนมากจะเจอแต่ทอมสันนะครับผมตอนนี้ก็ drop ทอมสันทอมสันก็เป็น ปืนที่ดีสำหรับเราเลยเนี่ยที่เมื่อกี้ทำให้เราได้ kill แรกเลยครับผมทอมสันอะถ้าไม่ได้ทอมสันเผลอๆเราแพ้ลูกซองด้วยซ้ำไปเนาะ กล่องนี้เลเวลหนึ่งมีอะไรให้เราเก็บมั้งอะ มีแม็กเจ็ด ก็มีอะไรบ้างวะ ผมไม่เปลี่ยนดีกว่าผมจะลองเล่นทอมสันเนี่ยแหละ ซึ่งตามเมื่อกี้เราลองเล่นแม็กเจ็ดแล้วเราไม่ได้ถือแม็กเจ็ดนะไม่ได้บอกว่าปืนแม็กเจ็ดไม่ดีแต่เราไม่ได้ถือนะครับเราโดนปืนคู่ปืนพกคู่ยิงตายเลยอะ ตอนนี้เราก็ จะเล่นปืนลูดอย่างเดียวแล้วกันนะ เราจะไม่ใช้ปืนลูกซองนั่นเองในตานี้นะครับผมถ้ามันไม่เจอ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด จริงๆนะเราก็จะไม่ใช้ แต่ถ้ามันเจอ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ผมก็จะใช้นะครับผมในตานี้ เฮ้ยนี่เหรียญปะ ใช่ปะ เหรียญน่าจะใช่นะครับผม เราก็เก็บกระสุนเก็บกระสุนให้ หมดเลยแล้วกันซึ่งกระสุนทอมสันผมก็น่าจะเพียงพอแล้วนะสองร้อยนัดตอนนี้มี สองร้อยหนึ่งนัดนะครับผมกระสุนทอมสัน แล้วก็ เก็บ ไอ้นี่ กับดักระเบิดไว้นะครับผมแล้วก็ ฟาร์มของไปเรื่อย รอบๆวงแล้วกัน ซึ่งแถวๆนี้ไม่น่าจะมีคนมาให้ผมยิงว่ะ อยากเจอคนแล้วครับ อยากบวกแล้วอะครับผม อยากบวกเหลือเกิน อยู่ไหนกันหมดเหรอครับ คนเนี่ย อยู่ไหนกันหมด คนเอ้ย มาให้ผมยิงซะโดยดี มาให้ผมยิง เดี๋ยวนี้เลย หาคนมาสิ มาคนน่ะ รีบๆมาเถอะ ถ้าคนไม่มา แล้วผมจะสู้กับใครเหรอวะ ผมฟาร์มของแถวๆนี้ไปก่อนละกันเนาะ เฮ้ย อะไรอะกล่องยากระสุนลูกซอง อุ้ย นี่ไงผมบอกแล้วถ้าผมไม่เจอ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะ ผมไม่ใช้หรอกลูกซองอะผมทิ้งกระสุนปืนรุ่นเรียบร้อย ผมเจอ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เฉยอะดวงดีจัดอะครับผม เจอ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด แบบนี้ก็สวยสิครับ บอกเลยว่าใครก็ได้นะครับ จังหวะเนี้ย ผมสู้อย่างเต็มที่อะผมไม่ถอยด้วยซ้ำไป มา มาให้ผมฆ่าเถอะ ตอนนี้ผมก็ซื้อของซื้ออะไรให้มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพื่อที่จะแบบว่าพร้อมที่จะลุยที่จะต่อสู้กับศัตรูหรือฝั่งตรงข้ามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเก็บกล่องยาให้เต็มที่ ตอนเนี้ยคือเราต้องฟาร์มของให้ตันเลยอะฟาร์มของตันเสร็จปุ๊บผมจะไปไล่หาคนแล้วนะจังหวะเนี้ยผมจะไม่ฟาร์มอะไรแม้แต่อย่างเดียวอาจจะมีฟาร์มมั่งแต่ไม่ได้ฟาร์มเยอะแล้วนะครับผม เพราะว่าเราจะมาหาลุยผู้คนอย่างเดียวแล้วแหละไปเรามาหาฟาร์มบนนี้ดูหน่อยกัน บนนี้เผื่อจะมีเหรียญให้เราฟาร์มอีกนะครับผม แต่เมื่อกี้ได้กี่ kill วะสองหรือสามน่าจะสาม kill นะครับผม ตอนนี้ขอสัก kill หนึ่งก็ยังดีนะ แต่มันไม่ได้สัก kill มันจะขึ้นไหมวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าถ้าไม่ได้สัก kill จะขึ้นไหม แต่ผมก็จะพยายามเล่นอย่างดีที่สุดละกัน เพื่อที่จะให้คะแนน rank เราขึ้นนะครับผม ถ้าคะแนน rank เราไม่ขึ้นนี่ก็จบกันเลย <laughs> มันน่าจะต้องได้สักหนึ่ง kill แล้วมั้งมันถึงจะคะแนน rank ขึ้นอะแต่ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวหรอก ถ้าแบบเราติด top ที่ดีๆ คะแนนก็ขึ้นอยู่ แต่อาจจะขึ้นไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับผม ตั้งกับดักระเบิดไว้ตรงนี้แล้วกัน และอีกอันหนึ่งแล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้ อุ้ย ผมจะตั้งสองอันมันตั้งไม่ติดอ่ะโอ้โหจบกันเลยครับผม ถ้ามันตั้งติดนะบอกเลยว่า เมื่อกี้ผมไม่โดนกับดักระเบิดตัวเองหรอก โอ้ย เราวิ่งเข้าวงก่อนแล้วกัน เหลือแค่สี่สิบวิสุดท้าย เราไม่ยอมเสียโอกาสที่จะแบบว่าทิ้งโอกาสไปอย่างง่ายดาย มีคนไหมวะ ผมเหมือนว่าผมจะเห็นคนอยู่บน ไอ้นี่นะครับผม นั่นไง ตอนแรกอยู่บนหลังคาแล้วมีคนวิ่งลงมาแล้ว เก็บของใช่ไหม เก็บของแบบนี้ก็โดนฟาร์มาสหนึ่งขีดผมยิงสิครับ อุ้ยอุ้ยเขาตั้งไอ้วอลอ่ะเขาตั้งไอ้วอลปิดเฉยเลยอ่ะ อย่าตั้งไอ้วอลปิดดิครับ ไม่ให้ผมคิวซะด้วยดี มาหนีไปไหนเหรอ ผมจะไปเดินดีไหมวะ แต่ผมวิ่งไปตรงๆแบบนี้ผมว่าผมมีสิทธิ์ที่จะแพ้เขาสูงเลยนะ ผมต้องวิ่งอ้อมอ่ะ ซึ่งข้างหลังวงก็บีบมาแล้วด้วย เราจะเอาไงดีวะ ตัดสินใจแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าเราจะวิ่งอ้อมหรือเราจะ วิ่งตรงดี เราวิ่งอ้อมดีกว่าเนาะ วิ่งอ้อมมีโอกาสที่จะแบบว่า ไม่แพ้เขาสูงนะครับผม อาจจะโดนตอดนิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าวิ่งตรงๆเนี่ย น่าจะมีโอกาสแพ้อย่างเยอะเลยแหละ อยู่ไหนกันเลยอุ้ย ดูเหมือนว่าเขาจะหลบเราไปแล้วอะแล้วเราโดนใครยิงวะเนี่ย เฮ้ยผมโดนใครยิงอะเมื่อกี้ อยู่ดีก็โดนยิงเฉยเลยอะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าโดนใครยิง อุ้ย หมอกบีบหมอกบีบหมอกอย่าเพิ่งบีบ โอ้ยโอ้ยผมโดนใครยิง โอ้โห